ถ้าผมบอกว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างชุดเกราะเหล็กขึ้นมาห่อหุ้มตัวเองได้ คุณคงนึกถึงไอรอนแมนหรือสัตว์ประหลาดในหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริง ขอแนะนำให้รู้จักกับ Scaly-foot Gastropod หรือหอยทากตีนเกล็ด สัตว์ชนิดเดียวในโลกที่วิวัฒนาการเอาระบบโลหะมาใช้เป็นอวัยวะ ทำไมต้องสร้างเกราะโหดขนาดนี้ เพราะบ้านของมันคือปล่องภูเขาไฟใต้ทะเล หรือ Hydrothermal Vents ในมหาสมุทรอินเดีย ลึก สองพัน เมตร แรงดันมหาศาล ความร้อนพุ่งสูง และน้ำเต็มไปด้วยสารพิษกำมะถัน สัตว์อื่นอยู่ไม่ได้ แต่มันอยู่ได้ และมันดึงเอาแร่ธาตุพิษเหล่านั้นมาสร้างเกราะ เปลือกของมันไม่ใช่เหล็กทื่อๆ แต่มันคือวัสดุคอมโพสิตหรือวัสดุผสม แบบเดียวกับเกราะรถถัง ประกอบด้วย สาม ชั้น ชั้นนอก The Iron ทำจาก Iron Sulfide หรือแร่เกรไจต์หรือไพไรต์แข็งแกร่ง ทนแรงขีดข่วน ชั้นกลาง The Cushion เป็นสารอินทรีย์นุ่มหนา ทำหน้าที่ซับแรงกระแทก หรือ shock absorber และกันความร้อน ชั้นใน The Bone แคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนเปลือกหอยทั่วไป ชื่อ Scaly-foot มาจากเท้าของมันที่ไม่ใช่เนื้อนุ่มๆ แต่ปกคลุมด้วยเกล็ดโลหะนับร้อยชิ้น เรียงซ้อนกันเหมือนเกราะอัศวินยุคกลาง เกล็ดนี้ไม่ได้มีไว้กันศัตรูอย่างเดียว แต่มีไว้ยึดเกาะพื้นผิวปล่องภูเขาไฟ ไม่ให้ปลิวไปตามกระแสน้ำแรงๆ และเกล็ดพวกนี้เป็นสนิมได้ด้วยนะ ถ้าเอาขึ้นมาจากน้ำ มันเอาเหล็กมาจากไหน มันไม่ได้กินเหล็กครับ มันเลี้ยงแบคทีเรียไว้ในตัว แบคทีเรียพวกนี้เปลี่ยนสารพิษหรือซัลไฟต์ในน้ำเป็นพลังงาน ป้อนอาหารให้หอย กระบวนการนี้ทำให้เกิดของเสียเป็นแร่เหล็กซัลไฟด์แทนที่จะทิ้ง หอยเลยเอาของเสียนี้มาฉาบไว้ที่เปลือกและเท้าซะเลย อัจฉริยะไหมล่ะครับ น่าเศร้าที่ปัจจุบันมันถูกจัดเป็นสัตว์ endangered หรือใกล้สูญพันธุ์ เพราะพื้นที่ที่มันอยู่มีแร่ธาตุหายาก มนุษย์จึงเริ่มเข้าไปทำเหมืองทะเลลึก ธรรมชาติสร้างวิศวกรรมสุดล้ำนี้มาล้านปี มนุษย์อาจจะทำลายมันในกี่ปี คุณคิดว่าเกราะของมันเอาไปพัฒนาเป็นเทคโนโลยีอะไรได้บ้าง เสื้อเกราะกันกระสุน หรือรถกันระเบิด คอมเมนต์คุยกันครับ